สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกันสามช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสี่ และหมายเลขห้า เป็นหกตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ ไปจับคู่ไปผสมหรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สามหก สามหนึ่ง และสามสอง เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสอง หมายเลขเก้า หมายเลขห้า หมายเลขสี่ หมายเลขหก และหมายเลขเจ็ด เป็นหกตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สองเก้า สองห้า และสองหก เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขเก้า หมายเลขสาม และหมายเลขแปด เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรกสี่ห้า และสี่เก้า เป็นสองคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมก็จะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงเวลานั้นให้อีกด้วย สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวัน กับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลือกชั้นสูงโดยท่านที่สนใจที่ติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ